วิเคราะห์กราฟสำหรับคู่ทองวันนี้นะครับ ใน time frame week นะครับกราฟวิ่งนะครับ เป็นเทรนลงมาอยู่นะครับมีกรอบราคาอยู่ที่กราฟมันวิ่งอยู่นะครับ อันนี้ ก็เลยมองว่า week นี้นะครับกราฟ จึงมีโอกาสที่จะลงมากกว่าขึ้นนะครับเพราะว่ามันทำยอดทำฐานที่ต่ำลงมานะครับ อันนี้คือเราเน้นในทาง sell มากกว่านะครับเพราะว่าแนวโน้มนะครับกราฟมันเป็นขาลงมาอยู่นะครับ มาดู ของ Day นะครับ ของ Day นะครับกราฟวิ่งนะครับอันนี้คือกรอบราคาใหญ่ที่กราฟมันวิ่งอยู่นะครับ ตอนยอดทำฐานที่ต่ำลงมายังมีแรงลงมาอยู่นะครับ อันนี้ขึ้นไปหา ขึ้นไปทดสอบแนวต้านนะครับ นะ วันสองวันนะครับยังแต่ก็มีแรงขายกดลงมาตลอดนะครับ นะ มีแรงขายที่กดลงมาเรื่อยๆนะครับ นะ สองวันแล้วนะครับที่กราฟขึ้นมา ชนแนวต้านแล้วก็โดนดีดลงขึ้นไปชนแนวต้านโดนดีดลงนะครับเพราะว่าแรงขายมันยังเยอะอยู่นะครับแรงซื้อ นะครับ ไม่สามารถที่จะชนะแรงขายได้นะครับ วันนี้กราฟน่าจะมีโอกาสที่ จะลงมานะครับอาจจะลงมาถึงแนวรับนี้นะครับแล้วก็อาจจะ กลับตัวขึ้นไปก็ได้นะครับกลับตัวขึ้นไปแล้วก็อาจจะโดนกลับลงมาอีกทีนึงก็ได้นะครับ อันนี้เราต้องอ่าน แนวโน้มแต่ละ วันแต่ละเวลาวิเคราะห์ ตามไปด้วยนะครับ หรืออาจจะลงมาทะลุแนวรับนี้ลงมานะครับอาจจะขึ้นไปทดสอบตรงแนวต้านนี้แล้วลงต่อเลยก็ได้นะครับอาจจะไม่ขึ้นขึ้นไปไม่ถึงข้างบน นะครับ มาคู่ นะครับมาตอน เดย์ หนึ่งอย่างนี้นะครับ แล้วก็มา เอช สี่ เอช สี่ ก็ ยังมีแรงขายที่วิ่งลงมาอยู่นะครับ นะครับ เอช สี่ ก็ขึ้นไปก็ ไม่สามารถที่จะทำยอดที่สูงขึ้นไปได้นะครับอันนี้ยังติด ยังติดแนวต้านอยู่นะครับแล้วก็บริเวณนี้นะครับเป็นกรอบที่กราฟมันวิ่งเป็นไซด์เวย์อยู่นะครับ นะครับ วิ่งเป็นไซด์เวย์อยู่ อันนี้ลงมาก็ มีแรงขายลงมานะครับ แต่ก็ไม่สามารถที่จะทำยอดที่สูงขึ้นไปได้นะครับจึงมองว่ากราฟอาจจะย่อขึ้นมาแล้วก็ ลงมาตามนี้ก็ได้นะครับ อย่างนี้ลงมาติดแนวรับนะถ้ามันขึ้นพักตัวอีกทีหนึ่งนะครับโอกาสที่กราฟมันจะทะลุลงมันก็มีสูงนะครับ อาจจะวันนี้อาจจะยังไม่ทะลุหรืออาจจะเป็นพรุ่งนี้ก็ได้นะครับอันนี้เราก็ต้องดูวิเคราะห์กราฟ ในแต่ละช่วงเวลาไปเรื่อยๆนะครับ นิดหนึ่งนะครับกราฟวิ่งเป็น sideway ชัดเจนนะครับ นะครับ กราฟวิ่งเป็น sideway ชัดเจนนะครับอันเนี้ย ในกรอบนี้นะครับจะเห็นว่ากราฟมันวิ่งเป็นเป็นกรอบ sideway อยู่ ขึ้นไปชนแนวต้านก็โดน แรงขายดีดลงมาลงมาก็ขึ้นไปทำ sideway อีกรอบหนึ่ง อันเนี้ยพยายามที่จะขึ้นไปก็โดนแรงขาย กดลงมาเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็มีแรงซื้อขึ้นมานะครับ ช่วงช่วงเช้าส่วนใหญ่กราฟนะจะจะวิ่งขึ้นนะครับตอนเย็นก็จะวิ่งลงนะครับ เนี่ยอย่างนี้นะครับ อาจจะวิ่งขึ้นไปทดสอบแนวต้านนี้แล้วก็ ลงมานี้ก็ได้นะครับ เนี่ยถ้าเบรกแนวรับนี้ลงมาก็ ย่อขึ้นไปนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะลงมาแบบนี้นะครับ อันนี้คือคู่ทองสำหรับวันนี้นะครับที่คาดการไว้กราฟกราฟน่าจะวิ่งประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นเป็นการวิเคราะห์ส่วนตัวนะครับ ไม่ได้เป็นการบอกสัญญาณแต่ประการใดนะครับ ลองเอาไปฝึกวิเคราะห์ดูนะครับ เราต้องหาจุดเข้าโดยตัวเองครับ ต้องพิจารณาไปแต่ละจุดแต่ละช่วงเวลานะครับ สำหรับคู่ อี ยู นะครับ อี ยู นะครับกราฟวิ่งนะครับ time frame day นะครับกราฟวิ่งเป็นเทรนลงมาอยู่นะครับ อันนี้คือกรอบราคาของ time frame day นะครับอันนี้ทะลุแนวรับนี้ลงมา เบรกทะลุแนวรับนี้ลงมาแล้วขึ้นไปทดสอบแนวต้าน แล้วก็มีแรงขายกดลงมานะครับ ฉะนั้นเราเน้นในทาง sell จะได้เปรียบกว่านะครับสำหรับคู่ อี ยู นะครับ ดู time frame สี่ชั่วโมง time frame สี่ชั่วโมงกราฟก็ยังวิ่งลงมาอยู่นะครับเป็น เทรนลงชัดเจนนะครับ เนี่ยทะลุแนวรับลงมาเรื่อยๆนะครับ เนี่ยขึ้นไปชนแนวต้านก็โดน กดลงมานะครับอย่างนี้เราก็ยัง มองขา sell อยู่นะครับ แต่ถ้ามันทะลุขึ้นมานะครับอาจจะย่อตัวลงมาแล้วก็ขึ้นไปนี่นะครับ ก็อาจจะขึ้นไปทดสอบแนวต้านข้างบนนะครับ เนี่ยถ้าไม่ผ่านแนวต้านบริเวณแถวนี้ก็อาจจะลงต่ออย่างนี้นะครับเพราะว่า time frame day เรามองมาเป็นขาลงมาชัดเจนนะครับ ให้เราเลือกตาม time frame ใหญ่เป็นหลักจะดีกว่านะครับ แต่ time frame หนึ่งชั่วโมงนะครับ time frame หนึ่งชั่วโมง นะครับ อันนี้ยังไม่ผ่านแนวต้านนี้นะครับ บริเวณแถวนี้ อันนี้ก็ แนวรับนี้ก็ยังไม่ผ่านนะครับ อันนี้คือยังอยู่ในกรอบของ sideway ในหนึ่งชั่วโมงนะครับ กราฟวิ่งเป็นกรอบ sideway อยู่ อันนี้ขึ้นไปทดสอบแนวต้านก็ไม่ผ่านนะครับ แล้วก็มีแรงขายกดลงมานะครับ อันนี้วันนี้น่าจะ เน้นลงมาจะได้เปรียบกว่านะครับ แต่ถ้าทะลุขึ้นไปทะลุแนวต้านนี้ขึ้นไปนะครับ เราค่อยเราค่อยมองขึ้นนะครับ แต่ถ้ายังไม่ผ่านแนวต้านนะเราก็ยังมองลงนะครับ อันนี้สำหรับคู่ อี ยู นะครับ คู่ จี ยู นะครับ คู่ จี ยู Time Frame Day Time Frame Day ก็เหมือนกันนะครับ กราฟวิ่งเป็นขาลงมานะครับ เป็นเทรนลงชัดเจนนะครับ คล้ายๆกับคู่ อี ยู นะอันนี้คือกรอบราคาที่กราฟวิ่งอยู่นะครับ แล้วก็เบรกแนวรับนี้ลงมานะครับเนี่ย เบรกแนวรับนี้ลงมานะ มีโอกาสที่วันนี้อาจจะย่อขึ้นไปนะครับ อาจจะย่อขึ้นไปเพื่อทดสอบแนวต้านนะครับ ถ้าไม่ผ่านก็จะลงนะครับ จะลงต่อนะครับ อันนี้คือ time frame day นะครับ นี้นะครับ time frame สี่ชั่วโมงนะครับ กราฟ ทะลุแนวรับลงมานะครับ อันนี้คือแนวที่กราฟเพิ่งทะลุลงมานะครับ อันนี้ break trendline ขึ้นไปนะครับ อันนี้ลงมาแล้วก็ อาจจะขึ้นไปทดสอบแนวต้านจุดนี้นะครับ ลงมาแล้วขึ้นไปทดสอบแนวต้าน แล้วก็อาจจะลงต่อตามแนวโน้มใหญ่ นะครับ Time frame หนึ่งชั่วโมงนะครับสำหรับคู่ จี ยู เนี่ยกราฟทำฐานที่เท่ากันอยู่นะครับ กราฟ ยังไม่สามารถผ่านแนวรับนี้ลงไปได้นะครับ แล้วก็จุดนี้เบรกเอาขึ้นไปนะครับ ทะลุแนวต้านขึ้นไปนะครับนะผ่านลงมาไม่ได้นะครับ ผ่านลงมาไม่ได้ อันนี้จึงมีโอกาสที่กราฟ จะกลับตัวขึ้นไปต่อนะครับ อาจจะกลับตัวขึ้นไปต่อ นะครับ อาจจะขึ้นมาทดสอบแนวต้านนี้ทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ค่อยลงก็ได้นะครับ ถ้าทะลุขึ้นเราก็มองขึ้นต่อนะครับ แต่ถ้า จุดนี้มันทะลุลงมาเนี่ยเราก็มองเป็นขาเซลลงมาต่อนะครับ นี้สำหรับคู่ จี ยู นะครับ โอเคนะครับ ลองเอาไปวิเคราะห์ดูนะครับ พิจารณาตามตามกราฟปัจจุบันที่มันเกิดขึ้นนะครับ อันนี้ไม่ใช่เป็นการบอกสัญญาณหรืออะไรทั้งสิ้นนะครับ เพียงแต่การฝึกวิเคราะห์นะครับ วิเคราะห์กราฟให้ดูนะครับ ในการ ลงทุนก็มีความเสี่ยงอยู่แล้วนะครับ เราต้องบริหาร ทุนบริหารพอร์ตของเราให้ดีนะครับ